ลอตเตอรี่ชี้โชคงวดวันที่ 1 สิงหาคม ให้เลขเด่น 2 6 3 เลขชุด 2 ตัว 20 21 24 29 60 61 64 69 30 31 34 39 เลขร้อยมาลัยงวดวันที่ 1 สิงหาคม ให้เลขเด่น 6 3 4 9 เลขชุด 2 ตัว 61 63 65 68 31 33 35 38 เลขชุด 3 ตัว 061 365 931 438 ในงวดวันที่ 16 กรกฎาคม เลขชุด 2 ตัว 42 เข้าเป็นตัวกลับของ 2 ตัวบน 24 หนุ่มหวยล็อตงวดวันที่ 1 สิงหาคม ให้เลขเด่น 50 เลขชุด 3 ตัว 825 410 เลขชุด 2 ตัว 05 25 85 98 00 20 80 90 ในงวดวันที่ 16 กรกฎาคม เลขเด่น 2 เข้าหลัก 10 บนหลัก 10 ล่าง